น้องยังปลื้มเฮาเป็นแฟนกัน มาแสนนานจนคนซาเฮาสองคนผูกคำสัญญา ว่าสิฮักกันตลอดไป มาจนวันหนึ่งให้บ้านลือว่าอ้ายนอกใจ ไปลอยควงผู้สาวคนใหม่ แม่นบ่ อาย ฟังคำแทนใจ อย่าเว้าหลายเฮาเลิกกันซะบ่มีจริงที่คำสัญญา แค่นิทานก่อนนอน มาสร้างว่าแท้นอนี่บ่คนที่เคยหักกันและพยายามทำดีเพื่อให้ได้เป็นแฟนก็แค่เหงา มาสร้างว่าแท้นอนี่บ่คนที่น้องหักหลายแค่ชีวิตน้อยๆของน้องยังให้ได้แล้วจังได้ละอายมาสร้างว่า น้องกอดแข้งกอดขาทั้งน้ำตาว่าอายอย่าไป น้องบ่ดีกับอายมองใด สิแก้ไขให้ถึกใจอายไอ้บ่ฟอเบื่อปานพอลิดอน สิขอลาก่อนสิหาเอาไหม คนซื่อๆมันบ่เราใจเด้ออายว่า ฟังคำแทนใจ อย่าเว้าหลายเฮาเลิกกันซะบ่มีจริงที่คำสัญญา แค่นิทานก่อนนอน มาสร้างว่าแท้นอนี่บ่คนที่เคยหักกันและพยายามทำดีเพื่อให้ได้เป็นแฟนก็แค่เหงา มาสร้างว่าแท้นอนี่บ่คนที่น้องหักหลายแค่ชีวิตน้อยๆของน้องยังให้ได้แล้วจังได้ละอายมาสร้างว่า มาสร้างว่าแท้นอนี่บ่คนที่เคยหักกันและพยายามทำดีเพื่อให้ได้เป็นแฟนก็แค่เหงา มาสร้างว่าแท้นอนี่บ่คนที่น้องหักหลายแค่ชีวิตน้อยๆของน้องยังให้ได้แล้วจังได้ละอายมาสร้างว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้ำเสียงสาวน้อย อาจจะยังไม่เต็มที่เหมือนตอนนี้นะคะ แต่ความน่ารักสดใส แล้วก็รอยยิ้มเต็มที่มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ น้องเพลง แล้วก็ไม่นานมานี่นะคะ ทางค่ายโตเกียวมิวสิกมีข่าวดีอีกแล้วนะคะ ข่าวดีก็คือทางค่ายได้รับศิลปินคนที่สองของค่ายค่ะ น้องซีแกมนะคะ น้องน่ารักสดใสมากเลยนะคะ แล้วน้ำเสียงเพราะมากๆ ซึ่งคุณครูเป็นคนส่งคลิปเข้ามานะคะ ให้ทางพ่อบิ๊กกับแม่แพรวนะคะ และก็พอได้ฟังน้ำเสียงของน้องนะคะ ถึงกับมีอาการนอนกันไม่หลับทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าน้องเสียงดีมีพลังมากเลยนะคะ แอดเองก็แอบเชียร์น้องอยู่นะคะ น้องดูน่ารักมาก แอดก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจกับทางค่ายด้วยนะคะ ที่ได้น้องซีแกมมาเป็นศิลปินคนที่สองนะคะ ปังๆรวยๆค่ะ แสงทองฟินแลนด์ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้นะคะ เชียร์แสงทองฟินแลนด์กันต่อไปนะคะ เป็นค่ายที่มีคุณภาพมากเลยนะคะ แล้วก็ศิลปินก็คือน่ารักสดใสกันทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ